เนาะ
ขอบคุณหลายๆเด้อ
โดยเจ้าเนาะอ่าแพ่พี่น้อง
น้องว่าได้เบิด ตุ้ยจ่อยได้เบิด
ตุ้ยจอยได้เบิดหน้าตาก็บ่ได้แบบว่า
แม่น
ระบุไว้ว่าหน้าตาหล่อบ่จังซั่นซี่ก็บ่ได้ว่าเนาะมีแต่เอาแบบ
แม่น ขอ ขอแค่แบบคุยกันเข้าใจแล้วก็อยู่นำกันแบบอืมก็พอแล้ว
โดยกับสำบายดีสำบายดีและสวัสดีเพื่อนพี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุผู้สุคนเด้อเนาะเป็นภายในหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวไลบ้านเฮาอีกแล้วเพื่อนพี่น้องเนาะโดยว่าพ่อก็สาวไลได้มานี้เนาะก็นั่งอยู่เฮือนเจ้าของเด้อเพื่อนพี่น้องเนาะก็ได้นั่งเปิดคลิปอยู่เฮือนเจ้าของก่อนแล้วก็จังสิได้ไปหาน้องสมบังเพิ่นเพื่อนพี่น้องเนาะโดยก็สาวไลจะไปหาน้องเพิ่นได้มื้อนี้เนาะก็มีทางอ้ายผู้ใหญ่ใจดีผู้นึงเนาะเพิ่นก็ได้ฝากเงินมาให้ทั้งสไลด์ห้าร้อยบาทแม่พี่น้องเนาะไปให้มอบให้น้องสมหวังแม่พี่น้องเอ้ยโดยเพิ่นให้ทั้งสไลด์เป็นสะพานบุญให้เพิ่นเนาะโดยสไลด์ก็ขอบคุญขอบคุณอ้ายเพิ่นหลายๆเด้อที่ไว้เนื้อเชื่อใจสไลด์เป็นสะพานบุญในครั้งนี้เนาะก็ให้อ้ายเพิ่นอยู่ดีมีแฮงความเจ็บบ่ได้ความไข้บ่ให้มีเด้ออ้ายผู้ใหญ่ใจดีจากฝั่งไทยเนาะแม่พี่น้องเอ้ยก็ให้อ้ายเพิ่นอายุมั่นขวัญยืนเนี่ยแม่พี่น้องเนาะโดยเป็นจังใดก็ทั้งสาวไลกับสิพาพ่อแม่พี่น้องไปติดตามรับชมกันได้ว่าว่าตอนนี้น้องสมหวังเพิ่นเฮ็ดอย่างแน่ตอนนี้เนาะโดยจังใดก็ไปรับไปชมกันเลยพ่อพี่น้องเอ้ยสำบายดีน้องละ
สบายดี
โดยเนาะกะมาหาน้องสมหวังครั้งที่สองมื้อนี้เนาะ
โดย
โดยกะคุยกันครั้งแรกกะมาหาเพิ่นครั้งแรกก็คือนั่งอยู่ในอ่าตูบข้างนอกเนาะแม่นบ่
โดย
มารอบนี้ก็เข้ามานั่งคุยอยู่ข้างในเฮือนพ่อพี่น้องเนาะอาจจะมืดมืดแน่เนาะเพอเฮาอะเลยก็เลยได้ใต้ไฟแม่นบ่น้องละ
โดย
โดยเจ้าเนาะอ่ามื้อนี้กินข้าวกินน้ำหรือบ่มื้อนี้
กินแล้ว
ได้ยังกินน้องละ
แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้โอ้ให้ไปหา
ซับอยู่ข้างเรือนนี่
โอ้มีเออแม่นแล้วเนาะอีกกอหนึงในข้างเฮือนดังจากที่เฮาถ่ายคลิปมื้ออันมื้อก่อนนี้เนาะ
โดย โดย
เออโดยพี่น้องเพิ่นก็มีกอหน่อไม้มีกอกี่กอน้องละ
กอเดียว
กอเดียว
โดย
อืมกินข้าวกับแกงหน่อไม้ให้พี่น้องเลยโดยกับมื้อนี้ก็เป็นจังไดทั้งพ่อแม่อยู่เฮือนอยู่บ่มื้อนี้
บ่
อืมบ่ได้อยู่
โดย
อยู่กับไผซะ
อยู่กับน้องแต่ว่าไปหลิ้น
โอ้น้องเพิ่นไปดิน
โดย
อืมโดยพี่น้องเลยทางน้องเพิ่นก็อ่าอยู่กับน้องชายแต่น้องชายก็บ่ได้อยู่เฮือนเนาะไปหาดินแม่นบ่แม่ก็บ่อยู่
โดย โดยเพิ่น
พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ไปใส่ปุ๋ยหน้านั้น
อืมไปใส่ปุ๋ยอีก
โดย
โอ้มีหน้ากี่ธงเจ้า
สอง
สองธงพูเอ้าสองแสดงว่าอันที่เอื้อยว่าว่าเข่าได้ลายนี่ธงเดียวหรือว่าสองธงนึงล่ะ
โดย ธงเดียว
ธงเดียวได้เข่าแปดเก้าสิบเนาะ
โดย
รวมทั้งธงนั่นก็สิเข่าอยู่ประมาณร้อยปลายบ่
แม่น
อืมทางน้องสมหวังเขามีหน้าสองธงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยถ้าผู้ใดอยากมาอันเป็นคู่เป็นคิงเพิ่นก็ต้องทำใจเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ <laughs> ว่าเพิ่นมีหน้าสองธงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอาจจะเมื่อยๆแน่น่ะเนาะ
โดย
โดยโดยเนาะก็ว่าแล้วก็ทางเอื้อยมาเนาะมื้อนี้เนาะก็หลังจากที่เอื้อยปล่อยคลิปจะลงไปแล้วเนาะก็มีผู้ใหญ่ผู้หนึงเพิ่นว่า ก็ได้ฝากเงินมาห้าร้อยบาทเด้อ
โดย
เพิ่นก็ว่าอินดูสงสารน้องสมหวังเพิ่นว่า อยากอ่ามาปลอบใจกับแม่นเพิ่นว่า <laughs> มาปลอบใจเพราะว่าน้องเพิ่นก็อ่าแบบว่าคุยกับไผก็มีแต่เป็นผู้ลูกผู้เมียนะเนาะ
โดย
เพิ่นก็ได้ฝากเงินมาปลอบใจเพิ่นว่าแล้วก็ให้กำลังใจเจ้านำเพิ่นว่า เพิ่นก็บอกมา แต่เพิ่นก็ว่า อ่าฝากบอกมาเพิ่นก็ว่าถ้าจะคบไผหรือว่าจะคุยกับไผก็ให้คุยกัน นานๆศึกษาใจกันดูโดนๆเพิ่นว่าเนาะ
โดย
อืมเพิ่นก็บ่อยากให้น้อง สมหวังนี่ผิดหวังอีก
แม่น
แม่นเนาะเพิ่นก็ได้ฝากบอกมานำเอื้อย เพิ่นก็ว่าให้น้องคุยกันดีๆเด้อหรือว่าคุยกันนานๆเพิ่นว่าเพื่อ เราจะได้แน่ใจว่าเพิ่นมักเฮาแท้จริงบ่นะเนาะ
โดย
อืมน้องสมหวังไว้เลยจ้ะ
ก็ว่าคือเพิ่นหั้นแหละ คุยกันไปเบิ่งก่อนโดนโดน
อืม
แล้วจั่งค่อยคบกัน
ยังค่อยคบกันเนาะ
โดย
โดยโดยแล้วเป็นจังได๋จ้ะหลังจากที่ว่าแจกเพชรไปแล้วเป็นจังได๋ทั้งผู้บ่าวผู้แพ้ว
ก็หลาย
หลายวะ
ทักมาหลาย
<laughs> ถือว่าหลายเลยแม่นบ่อืมให้พี่น้องเลยเนาะ
โดย
ถือว่าหลายเนาะน้องหลานเนาะ
แม่น
โอ้บ่หวาดบ่ไหวเลยแม่นบ่
บ่ไหว ตอบนำบ่ทัน
<laughs> ตอบนำบ่ทันเลย
แม่น
อืมโดยบ่แล้วก็คือว่าแหละเนาะอ่าทางน้องก็บ่เคยออก YouTube แน่เนาะแล้วก็มาออกอ่าคลิปแรกอาจจะมีแบบว่าหลายผู้หลายคนบ่เคยเห็นบ่แล้วก็ลางคนก็อยากทำความ
แม่น รู้จัก
รู้จักแม่นแล้วก็คุ้นเคยกับเฮาแม่นบ่
แม่น
โดยหากแต่เพิ่นจะคิดแบบใดหรือว่าคิดจังใดก็บ่ฮู้นำเพิ่นตัวนี้เนาะ
โดย
มันก็ขึ้นอยู่กับอ่าความคิดของเพิ่นนั่นแหละว่าเพิ่นจะคบแบบกับเฮาแบบแฟนบ่หรือว่าจะคบกับเฮาแบบเป็นน้องเป็นนุ่งบ่แม่นบ่
โดย โดย
มันอาจจะเป็นแบบว่าหลายคนหลายรูปแบบนั่นแหละเนาะ
โดย
อ่าโดยโดยพี่น้องเอ้ยก็คือน้องสมหวังนี่แหละคิดจังใดเฮาก็บ่ฮู้มีแต่คุยกันก่อนแม่นบ่
แม่น
<laughs> มีแต่คุยกันเนาะพี่น้องเอ้ย มีแต่ อ่าเงินห้าร้อยบาทนี่ก็ทั้งเป็นทั้งผู้ใหญ่ใจดีให้แต่เพิ่นเพิ่นแค่ว่าอยากฝากมาให้ใช้ให้จ่าย
โดย โดย
อ่าโดยเพราะว่าเพิ่นก็ อินดูสงสารเจ้าก็แม่นแต่ก็กับเพิ่นก็คิดดูโตนตอนที่ว่าเจ้าได้เล่าเรื่องที่ว่าอ่าเคยแบบว่าคนมีผู้ผัวผู้เมียที่ว่าเคยแชทมาแล้วเคยแบบว่า เว้าว่าฮักมามักแม่นบ่
โดย
แล้วก็มาตั๋วกันนำหลังหั้นนะ เพิ่นก็เลยคิดสงสารขอนั่นแน่เนาะ
อืม
เพิ่นก็เลยฝากเงินมาปลอบใจได้นิดได้น้อยเพิ่นนะ <laughs> เลยได้ยินข่าวนี่ดีใจบ่ล่ะ
ดีใจ
เออดีใจแม่นบ่เพราะว่าทั้งน้องก็อาจจะว่า
โดย
เพิ่งออกคลิปครั้งแรกก็มีผู้ใหญ่เพิ่นอ่าฝากเงินมาให้ใช้ก็ถือว่าเฮานี่ก็เป็นเด็กผู้ที่ว่า สังคมมองแบบว่าบ่ได้มองข้ามนะเนาะ
แม่น
อืมโดยก็ถือว่า เป็นผู้หญิงที่ว่าน่าฮักผู้หนึงหั้นนะเพิ่นก็เลยคิดจังซั่นเนาะ
โดย
โดยแล้วเพิ่นก็ส่งมาอีกได้น้องหลาว่าอ้าทางน้องสมหวังเนี่ยตั้งแต่อ่าเบิ่งคลิปมาเนาะก็เพิ่งเห็นน้องสมหวังนี่ที่ว่าแบบเว้าไปนำแต่ก็ยิ้มไปนำแบบ ว่าแล้วก็รอยยิ้มเฮาอาจจะมีเสน่ห์หั้นนะเนาะ
ขอบใจหลายๆ
โดยแม่นบ่คือสิเอ่อเสน่ห์คือสิว่ารอยยิ้มได้พี่น้องไง <laughs> โดยโดยพี่น้องอะยิ่งเว้ายิ่งเขินยิ่งย่องยิ่งเขินบัดนี้
โดย
<laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยว่าแล้วกันเนาะจังซั่นแหละคนเฮาเพิ่งอ่าบางทีอาจจะว่าบ่มีความฮักก็แม่นเนาะล่ะเนาะ
แม่น
แล้วกลับมามีอีกครั้งหนึ่ง
ก็ดี
ก็ดีใจมันก็เลยกลายเป็นยิ้มบ่ฮุบเลย <laughs>
โดย บ่เคยแบบมีผู้บ่าวทักมาหลายปานนี้
เออบ่เคยมีจักเทื่อ
โดย
ปกตินี่ถ้าสมมุติว่าทักมาหาเจ้าแต่ละเทื่อแบบอ่ามื้อหนึ่งกี่คนจังซี่นะ
บางมื้อก็บ่มี
บางมื้อก็บ่มีเลย
แม่น
ก็หลังจากที่ว่าน้องได้อ่าผ่านช่อง YouTube แล้ว
ก็หลาย <laughs> พอสมควร
อ๋อ หลายพอสมควร
โดย
ก็ถือว่าสุดยอดเลยแม่นบ่
แม่น
ตอบคอมเมนต์บ่หวาดบ่ไหวเลย
โดย
อ๋อเพราะว่าการที่ว่าต้องตอบคอมเมนต์บ่ไหวนี่ก็เพราะว่าอ่าน้องว่าว่าเปิดใจเนาะ
โดย
อาจจะมีหลายคู่หลายคนที่ว่าหมายตามองน้องอยู่ตอนนี้แม่นบ่
โดย
อ่าเลยอืมเพิ่นก็ผู้ลางคนอาจจะแบบว่าจ้องมองน้องอยู่หั้นนะ
โดย
พอปล่อยปุ๊บลงไปก็อาจจะมีแบบว่าคอมเมนต์มาหลายคนว่าอ่าขอเฟซน้องแหน่จังซี่เนาะแต่ทั้งที่จริงน่ะน้องก็แจกเฟซแล้วเนาะ
แม่นแจกแล้ว
อืมโดยเพราะว่าเฮาเปิดใจเฮาก็ต้องแจกเฟซอยู่แล้วแม่นบ่เพราะเฮาอยากมีคนคุยเด้พอมีหลายแน่เฮาก็อาจจะว่าเออรับสายทันแน่รับบ่ทันแน่แม่นบ่
โดย แม่น บางคนก็ตอบบ่ทันแบบเขาเจ้าก็ให้
อืม ถ้าเขาเจ้าก็ให้อีกว่าอิหยังคือบ่ตอบแชตข้อยจังซั่นซี้บ่เออเด้อ
โดย แม่น แล้วเราตอบบ่ทันเดะ
เฮาตอบบ่ทันเนาะ
โดย บางเทื่อก็เฮ็ดเวียกนำแหน่ แล้วก็หาก็ว่างมาตอบ
อืมเพราะว่าถ้าเฮาตอบแชตช้าหรือว่าเฮารับสายช้าบางทีอาจจะแบบว่าเฮายากเวียกยากงานก็มีเนาะ
แม่น
เฮาก็อยากให้เพิ่นเข้าใจจุดนั้นนำเนาะน้องหล่ะเนาะ
โดย
แต่เฮามานั่งตอบแชตอยู่ตลอดจังซั่นซี้มันก็คือว่าเฮาก็บ่มีเวลา
แม่น
โดยอ่าเป็นจั่งใด
<laughs>
ดีใจแฮงบ่มีคนคุยแล้วบัดนี้
ดีใจ
ดีใจแล้วเนาะ
โดย
ตอนนี้ก็ยังดีใจก่อนเพราะว่าถ้าจะให้ดีใจก็ต้องอ่าต้องรู้กันแบบพู้นแหละฮอดอันดูศึกษาดูใจกันแบบว่าเข้าคบเข้าหาพู้นแหละเนาะ
โดย โดย
เฮาอาจจะดีใจกว่าหั้น
แม่น
อันนี้ก็ยังดีใจอยู่หากแต่ก็ยังส่ำหนึ่งแม่นบ่
โดย
โดยโดยพี่น้องเอ้ยมาแล้วก็โอ้ลมกับน้องก็ล้นพอความสิเอารางวัลให้น้องก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะก็รางวัลเป็นผู้ใหญ่ของผู้ใหญ่ใจดีฝากมาให้ทางสาวไร่เป็นสะพานบุญให้เนาะล่ะเนาะโดยโอเคพี่น้องเนาะก็เงินห้าร้อยบาทนี่ก็เป็นเงินของอ้ายผู้ใหญ่ใจดีหากแต่เพิ่นก็บ่ได้ออกชื่อออกเสียงเด้อ
โดย
โดยเอาน้องละห้าร้อยบาทเนาะ
ขอบคุณหลายๆเด้อ
โดยเจ้าเนาะอ่าพี่น้องเอ้ยน้องเพิ่นก็อ่าเพิ่งได้รับเงินเป็นครั้งแรกเป็นจังได๋น้องละ
ตื่นเต้นดีใจหลาย
ตื่นตื่นเต้นว่าตอนนี้
โดย
โอ้ระวังนะตื่นเต้นหลายระวังอันทำตัวบ่ถูกเล็กลกเล็กลกเล็กอยู่ตอนนี้ <laughs> เพื่อพี่น้องเนาะก็ <coughs> มีแต่ให้ทั้งน้องสมบังอวยพรให้อ้ายเพิ่นบัดนี้เนาะ โดยเนาะให้ทั้งน้องสมหวังอวยพรให้ทั้งอ้ายผู้ใหญ่ใจดีเด้อบัดนี้น้องละ อ่ะให้น้องสมหวังขอบุญขอบคุณอ้ายเพิ่นแหน่น้องละ
ขอบบุญขอบคุณเด้ออ้ายผู้ใหญ่ใจดีที่ฝากเงินมาให้ได้น้องสมหวังได้ใช้ได้จ่าย ขอให้อ้ายอยู่ดีมีแรงอายุมั่นขวัญยืนเด้อ สาธุ
สาธุเนาะโดยน้องเพิ่นก็ยังอ่าอยากเขินๆในอาอยู่เนาะพ่อพี่น้องเอ้ยก็คือว่าแหละเป็นครั้งที่สองของสาวไลเนาะ
แม่น
เพิ่นก็ยังบ่ทันได้ชินกับอ่ากล้องพ่อพี่น้องเอ้ยจังใดก็ผิดพลาดเล็กๆน้อยๆก็ถือว่าขอขออภัยเนาะ
โดย
โดยโดยเฮ็ดจังได๋น้องเพิ่นก็อาจจะประสบการณ์ยังบ่ทันได้ผ่านทางด้านนี้แม่นบ่
แม่น
อาจจะต่อๆไปมันก็อาจจะชินไปเองมันเนาะน้องหล่ะเนาะ
โดย
โดยโดยเป็นจังได๋ยังอายังเขินอยู่บ่ตอนนี้
ยังเขินอยู่ <laughs> โดย
ยังเขินอยู่เนาะ โดยบ่เป็นหยังน้องหลายเป็นกำลังใจให้สู้ๆเนาะถ้าสมมุติว่ามีคนที่ฮักน้องแบบอ่าจริงใจเนาะทางเฮาก็ขอให้น้องสมหวังเจอคนที่ฮักแท้เนาะ
โดย
แล้วก็บ่ตั๋วน้องแล้วก็น้องก็คือสิบ่ได้ตั๋วเพิ่นน่ะว่าน้องล่ะ
บ่ตั๋ว
บ่ตั๋วเนาะ
โดย
คำเฮาสิตั๋วเพิ่นน้องคือสิบ่อาจกล้ามาเปิดใจผ่านช่อง YouTube ผ่านทางโซเชียลแม่นบ่
แม่น
อืมโดยโดย เอฟ ซี ผู้ละคนก็ว่าอ้าเป็นจังไดเนาะย้านแต่อ่าทั้งสาวลาวตั๋วเด้ว่าซั่นเนาะโดยเพิ่นก็ว่าจังซั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะโดยเนาะก็คือสิฮักจริงนั่นแหละเนาะน้องหล่ะเนาะเฮาจึง
โดย
กล้าแบบว่าเออเอ่ยปากแบบว่าอยากให้อ่าทางเอื้อยมาถ่ายทำเนาะ
โดย
แม่นบ่เพราะว่าน้องอาจจะว่าควงโสดมาโดนแล้ว
โดนเติบอยู่
โดนเติบอยู่เพราะว่าตอนนี้น้องก็อายุยี่สิบปีแล้วเนาะ
แม่น
ก็พร้อมอยากมีครอบครัวคือเพิ่นติเนาะ
แม่น
<laughs> โดยโดยหากแต่สเปคเจ้านี่แบบอ่าเอาแบบคนอ้วนหรือคนจ่อยน้องล่ะ
บ่ได้แบบอยู่ที่หน้าตาบ่ค่อยโฟกัสปานใด
อืม
น้องว่าได้เบิด ตุ้ยจ่อยได้เบิด
ตุ้ยจ่อยได้เบิดหน้าตาก็บ่ได้แบบว่าระบุไว้ว่าหน้าตาหล่อบ่จังซั่นซี้ก็บ่ได้ว่าเนาะมีแต่เอาแบบ
แม่น แม่น ขอ ขอแค่แบบคุยกันเข้าใจแล้วก็อยู่นำกันแบบ อือ ก็พอแล้ว
เว้าแบบว่าคุยกันเข้าใจแล้วก็อยู่ร่วมกันมีความสุขเนาะ
แม่น
แล้วก็พร้อมแบบว่าอ่ะดูแลครอบครัวเฮาให้ดีที่สุดส่ำที่เพิ่น
เพิ่นสิเฮ็ดได้
อ่ะ สิเฮ็ดได้เนาะ
โดย
เฮาก็ถือว่าภูมิใจในตัวเพิ่นแล้ว
แม่น
อ๋อโดยโดยพี่น้องเอ้ยว่าแล้วก็ขอคนจริงใจว่าเท่านั้นเนาะ
โดย
หน้าตาอิหยังอายุอิหยังก็คือว่า
บ่ค่อยโฟกัสปานใด
บ่ค่อยโฟกัสปานใดหากแต่อายุนี่ก็อยากอ่ะน้อยๆหนึงแม่นบ่เอาห้าสิบลงมาพี่น้องเอ้ยหากแต่มี
โดย
เอฟ ซี คนหนึงเนาะเพิ่นก็ว่าโอ้ยเพิ่นน่ะถ้าตอนนี้ผมก็ห้าสิบกว่าแล้วคงจะหมดหวังแล้วเพิ่นว่าเนาะ <laughs> เพิ่นก็ว่าจังซั่นแหละเนาะเพิ่นก็คนที่ว่าอายุห้าสิบหรือว่าสี่สิบ สามสิบลงมาก็พอมีอ่าโอกาสอยู่เพิ่นว่า
แม่น
อ่าเนาะหากแต่น้องเพิ่นก็คือว่าแหละเนาะเพิ่นก็บ่ได้ติว่าหน้าตาขี้ร้ายบ่หล่อบ่เนาะ
โดย
ขอแต่ว่า ฮักแบบจริงจังแล้วก็จริงใจพร้อมดูแลครอบครัวเนาะ
แม่น แม่น
ส่ำนั้นซื่อๆ
แม่น
อืมโดยโดยเพื่อนพี่น้องเอ้ยคือสิอ่ะน้องเพิ่นก็เริ่มชินไปเรื่อยๆแล้วบัดนี้เพื่อนพี่น้องเอ้ยเริ่มเว้าคล่องไปเรื่อยๆแล้วเนาะอืมโดยโดยคือว่าน้องเพิ่นก็แบบอ่ะมีกิ่วหักนำริมปากแม่นบ่ <laughs> โดยเพิ่นก็มีกิ่วหักริมปากแหละเพื่อนพี่น้องเวลายิ้มเวลาหยังก็มีเสน่ห์เพื่อนพี่น้องเอ้ยเนาะก็ถือว่าเป็นผู้สาวน้อยที่น่าฮักผู้หนึ่งเพื่อนพี่น้องเอ้ยอ่าอาจจะแบบว่าตอนนี้ก็คือน้องแจกเพชรนี่อาจจะมีหลายคนแน่เนาะ
แม่น
หากแต่เฮาก็ต้องคบเพื่อเลือกแม่นบ่
แม่น
อืมเฮาก็ต้องคบเพื่อเลือกแบบว่าถ้าเฮาคบผู้หนึงอาจจะแบบว่าเออเพิ่นคบเฮาบ่โดนอาจเพิ่นจะมีอ่าครอบครัวอยู่ก็เป็นไปเนาะ
แม่น
อืมน้องก็เลยอาจจะแจกเฟซแล้วก็คบเพื่อดูใจกันหลายๆคน
แม่น
เนาะถ้าคุยกันคนนี้แล้วก็คนนี้อาจจะแบบว่าผู้ละคนอาจจะเว้าแบบบ่ตรงกันนะนะ
โดย
แม่นบ่น้องก็เลยอาจจะคบหลายคนแน่เพื่อนพี่น้องนั่นที่เขาแจกเฟซอาจจะมีหลายคนนะที่แชทเข้ามาหาเนาะ
แม่น มีหลาย
เฮาก็อ่าเฮาก็ต้องได้โอ้ได้ลมนำหลายๆคน
โดย แม่น
อืมโดยหากแต่ถ้าสรุปได้ก็คือผู้ใดรอแบบถ้าคนที่เขาจะเอาจริงก็ต้องรอแบบว่าอ่าตอนผูกขอไม้ขอมือผู้ใดน่าจะฮู้กันเนาะ
แม่น <chuckles>
<laughs> โดยก็คือยังสิอีกหล่นอยู่ได้อเพื่อนพี่น้องไปเบิ่งได้กันเนาะเพิ่งก็สิว่าเลยก็เพิ่งอ่าเปิดตัวเพิ่นในอ่าวันนี้เพื่อนพี่น้องเนาะเพิ่งเอาลงคลิปเพิ่นวันก่อนนั่นเนาะเพิ่งเปิดตัวเนาะโดยโดยเป็นจังไดยังเขินอยู่หายเขินนะบ่
โดย ยังเขินอยู่
หึ
เขินอยู่
ยังเขินอยู่
โดย
โอ้จะบอกน้ำแตกแล้วจักอะไร <laughs> โดยโดยเพื่อนพี่น้องไงเนาะโอ้ยไปไปสัตว์จังใดกะเอื้อยเอาเงินเอาหยังมามอบให้แล้วกะเอื้อยเสื้อเดินทางกลับนะสัตว์เด้อ
โดย
โดยจังใดก็ให้น้องสมหวังในความฮักเนาะก็ให้สมชื่อสมหวังกันแน่ว่าอย่าให้ผิดหวังเลยซื้อกับสมหวังแพงสิผิดหวังอยู่กับห่วยบ่ต้องซื้อแล้วสมหวังนี่
โดย
<laughs> โดยโดยโอเคพี่น้องเนาะว่าหยอกน้องเพิ่นเพิ่นพี่น้องเนาะ
โดย
โดยยังให้เจอคนฮักแบบจริงใจแล้วก็ขอให้สมหวังในความฮักเด้อน้องหลานเด้อ
โดย ขอบใจหลาย ๆ
โดยเนาะก็สาวไร่ก็สิได้ขอตัวจบคลิปแล้วก็สิได้ล่ำลาพระจากกับอ่าคลิปน้องสมหวังไปเลยเนาะเพราะว่าเฮาก็อาจสิบ่อยากเฮ็ดแบบอ่าหลายภาพหลายมุมแม่นบ่
โดย โดย
อาจจะมุมเดียวนี่เลยพี่น้องเนาะก็บ่ติบ่ว่ากันเด้อ เอฟ ซี หรือว่าจะเป็นทางใดก็ตามแต่พี่น้องเอ้ยสาวไร่กับน้องสมหวังก็สิได้ขอตัวจบคลิปลงเพียงส่ำนี้เนาะน้องหลานเนาะ
โดย
โดยก็ฝากเป็นกำลังใจน้องสมหวังนำพี่น้องเอ้ยไปน้องสมหวังไปทางเอื้อยก็สิได้เดินทางกลับเรื่องหน้าเด้อ
โดย โดย
ก็ขอจบคลิปกับน้องสมหวังได้เนาะโดยสบายดีเด้อสบายดี เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะ
บ๊ายบาย
โดย